ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือสวนผักหวานป่าของผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็จะ มาแนะนำนะฮะถึง ผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ คร่าวๆนะครับ ซึ่ง ตามที่ท่านเห็นนี้นะฮะในช่วงที่เราตัดมาใหม่ๆนะครับ ครั้งแรกเลยนั้น กิ่งจะยาวนะฮะ กิ่งจะยาวนะฮะสังเกตดูนะฮะ จะยาว แล้วก็ ราก นะฮะรากจะสวย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่ตัดมาแล้วนะฮะ พี่น้องก่อนปลูกนะครับ เราจะต้องมาทำสั้นนะฮะคือตัดให้สั้นประมาณ 40 เซนนะครับ 30-40 เซนนะฮะอย่างนี้นะครับ ตัดแบบนี้ท่านจะเห็นว่า ดูรากนะครับ เขาสวยงามมากเลยครับ เป็นพันธุ์ยอดสีทอง ใบใหญ่ของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ตอนนี้พี่น้องที่นำไปปลูกแล้ว ประสบความสำเร็จก็สั่งจองกันมา เรื่อยๆนะครับ บางคนก็2รอบ บางคนก็ 3-4 รอบ เห็นไหมฮะ พอเราตัดสั้นแบบนี้แล้วนะครับ พี่น้องครับ เราก็จะนำผักหวานนะฮะ ที่เราตัดสั้นนะครับ ดูรากนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ ประมาณ 30-40 เซนประมาณนี้นะครับ ไปปลูกนะครับ ตามมานะครับ ปลูกลงดินนะครับ ฝังตื้นๆแค่ ตุ้มตอนนะครับ ระยะเวลาผ่านไป 7-15 วัน เขาก็จะแตกออกมา แบบนี้นะครับ นะฮะตามที่เห็น นี่ครับ 7-15 วันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราปลูกให้ดูนะครับ บริเวณใกล้สวนของเราเลยนะครับ เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักกันมาแล้วก็ติดต่อกันมานะครับ นี่คือกิ่งตอนพันยอดสีทองใบใหญ่ของ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก นะ จังหวัด สระบุรีครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะฮะนี่คือ7 ถึง 15 วันจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วเขาจะแตกขึ้นมาสวยงามไหมฮะเป็นยอดสีทองนะครับยอดสีทองสวยงามมากนะครับ ท่านที่สนใจ นะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามมาที่ ผมนะครับ ที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีได้ทุกเวลานะครับ พี่น้องครับ อันนี้เป็น เวลาผ่านไปนะฮะประมาณ 2 ปีนะครับ คือเป็น ภาพปัจจุบันนะครับ กิ่งตอนผักหวานป่าที่เราปลูกไว้นั้นก็จะโต นะฮะประมาณนี้นะครับ ที่ภาพเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นภาพเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น ภาพปัจจุบันนะครับ เป็นภาพปัจจุบันนี่ฮะ อันนี้เป็นอดีตนะฮะเป็นอดีต2 ปีที่แล้วอดีตคือพืชพี่เลี้ยง ต้นมะขามเทศเห็นไหมฮะ นะฮะรูปเล็กๆนะฮะเป็น ประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูปัจจุบันนะฮะ เขาก็จะโตนะฮะ โดยการใช้ กิ่งตอนผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่มาปลูกนะครับ นี่เป็น ปัจจุบันนะครับอันนี้ปัจจุบันเห็นไหมฮะ พี่น้องลองดูนะครับเป็นภาพปัจจุบัน นะครับเวลาผ่านไปประมาณ 2 ปีเห็นไหมฮะ ก็โตแล้วนะครับนี่ คือกิ่งตอนที่เราปลูก